แกกล้าเรียกไอ้หนุ่มมันนอกคนนี้ว่าลูกค้าเหรอ
เธอกล้าเอาส้มตำปลาร้ามาเสิร์ฟคุณหนูเหรอ แขกบ้านนอกบ้านนอกมันคงชอบ คงอยากจะกินอาหารเหม็นเน่าพวกนี้เหมือนกัน
ฝน เข้าใจทั้งหมดที่พี่พูดใช่ไหม เธอต้องฝึกงานที่นี่เป็นเวลาทั้งหมด3 เดือน
ฮะ3 เดือน ให้หนูฝึกงานนานขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ออม
นั่นสิคะท่านประธาน จุ๋มว่าอย่างคุณหนูฝนฝึกแค่2 วันก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวมือสวยๆจะด้านไปซะหมด
ไม่ได้หรอกค่ะคุณจุ๋ม ฝน
คะพี่ออม
ยังไงเธอก็ต้องผ่านการฝึกงานที่นี่ ถ้าไม่ผ่าน เธอก็จะไม่ได้เงินปันผลของบริษัท
แบบนี้ไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอคะ
ไม่หรอกฝน ถ้าอยากได้เงินก็ต้องตั้งใจทำงาน พี่จะไม่ให้เธองอมืองอเท้าอีกต่อไปแล้ว
โถคุณหนูของจุ๋ม
คุณจุ๋ม
ค่ะท่านประธาน
ตอนนี้คุณเป็นผู้จัดการของบริษัทฉัน ฉันฝากสอนงานฝนด้วยนะ
ค่ะท่านประธานไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คุณหนูอยู่ในการดูแลของจุ๋มได้ดีแน่นอนค่ะ
ค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ดีค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ท่านประธานคะ
อ้าว ว่าไงลูกหมู
งานที่ท่านประธานสั่งให้ทำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ
จริงเหรอ ขอบใจนะ โห เก่งมากเลย เพิ่งสั่งไปเมื่อเช้า เที่ยงก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฉันจะขึ้นเงินเดือนให้เธอลูกหมู
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
จ้า อ่ะ ฉันฝากเข้าไปไว้ในห้องทำงานฉันด้วย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวฉันเข้าไปสำนักงานใหญ่ก่อน ขอตัวนะ
ค่ะ
คนนั้นใครเหรอคะคุณจุ๋ม
อ๋อ พนักงานคนโปรดของท่านประธานค่ะคุณหนู
นี่
คะ เรียกหนูเหรอคะ
ยายลูกหมู แกจะยืนมือไม้แข็งไปถึงไหน ทำไมไม่ไหวสวัสดีคุณหนูฝนเขา
ฮะ ให้หนูไหว้คุณฝน ทั้งๆที่คุณฝนอายุน้อยกว่าหนูเหรอคะผู้จัดการ
ก็ใช่นะสิ อย่าถามโง่ๆไหว
แบบนี้มันจะดีเหรอคะ
ดีสิ มีตรงไหนที่ไม่ดีมีทราบใหญ่พนักงานโลคลาส
หืมยัง นี่แกไม่รู้หรือไงว่าคุณหนูฝนเขาเป็นน้องสาวของท่านประธาน และในอนาคตเขาก็จะมาเป็นกรรมการบริษัทเราด้วยทำไมไม่ไหว
รู้แบบนี้แล้วถ้าแกไม่อยากตกงาน แกก็พนมมือเป็นรูปดอกบัวสวยๆแล้วสวัสดีฉันทำสิ
สวัสดีค่ะคุณฝน
ไม่สวยเอาใหม่
สวัสดีค่ะ
ฉันยังไม่พอใจไหว้ใหม่
สวัสดีค่ะ พอใจคุณฝนหรือยังคะ
พอใจละ ไปจะไปไหนก็ไปไปฉันเบื่อขี้หน้าแกเต็มทนแล้ว
ค่ะ
เก่งมากค่ะคุณหนู คุณหนูนี่มีแววเป็นท่านประธานคนต่อไปเลยนะคะเนี่ย
จริงเหรอคะคุณจุ๋ม
จริงสิคะ จุ๋มไม่โกหกอยู่แล้วค่ะ
คุณจุ๋มนี่ไม่ขัดใจฝนเลยดีจัง
จุ๋มไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ ถ้าคุณหนูชี้นก มันก็จะเป็นนก ชี้ไม้ มันก็จะเป็นไม้ ชี้ว่าบันไดเป็นลิฟต์ มันก็จะเป็นลิฟต์ค่ะ
ดีค่ะงั้นพาฝนไปดูบริษัทดีกว่า
ได้ค่ะ เดี๋ยวจุ๋มขอไปเอาเอกสารในห้องแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวฝนรอตรงนี้
ทำไมเราต้องยอมเขาด้วยนะอย่าลูกหมูเอ้ย
เออขอโทษนะครับคุณ
คะเรียกฉันเหรอคะ
ใช่ครับ คือว่าผมมาติดต่อคุณออม คุณออมอยู่ไหมครับ
อ๋อท่านประธานไปธุระค่ะเดี๋ยวยังไงฉันไปตามผู้จัดการให้นะคะเชิญคุณลูกค้านั่งรอได้เลยนะคะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ
คะ
คุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อฉันชื่อลูกหมูค่ะ
ลูกหมู ชื่อน่ารักดีนะครับเนี่ย ผมปีเตอร์นะครับ
ขอบคุณค่ะคุณปีเตอร์เชิญนั่งรอได้เลยค่ะ
เอามาอีกค่ะคุณจุ๋ม
ค่ะคุณหนู
นี่อะไรของคุณครับเนี่ย
ก็ไล่ให้แกออกไปไง
หยุดเถอะนะคะคุณฝน อย่าทำแบบนี้กับลูกค้าเลยค่ะ
ลูกค้า แกกล้าเรียกไอ้หนุ่มมันนอกคนนี้ว่าลูกค้าเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เขาบอกว่าเขามาติดต่อท่านประธาน
แต่ก่อนที่แกจะเชื่อมัน แกเช็คหนังหน้ากับฐานะทางการเงินของมันนิดนึง โถ สภาพ คงมีปัญญาคุยกับพี่สาวฉันหรอก
คุณหนูพูดถูกค่ะ แต่งตัวอะไรของมัน ดูแล้วหงุดหงิดลูกตา
ใจเย็นๆก่อนนะคะผู้จัดการ คุณฝน ต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณไม่ต้องขอโทษครับ คุณไม่ได้ทำอะไรผิด คนที่ควรขอโทษคือสองคนนี้ ปกติคุณพูดแบบนี้กับลูกค้าเหรอครับ ไม่ว่าผมจะแต่งตัวอะไร ผมก็คือลูกค้าของบริษัทคุณนะ
แต่คุณหนูของฉันไม่นับแกเป็นลูกค้าไง ออกไป
ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ใครโทรมายายลูกหมู
สำนักงานใหญ่ค่ะผู้จัดการ เขาโทรมาบอกว่าให้จัดงานเลี้ยงต้อนรับคุณปีเตอร์ เพราะคุณปีเตอร์เขาเป็นลูกค้าคนสำคัญของบริษัทเราค่ะ
สำคัญแค่ไหนกันเชียว ไม่ต้องจัดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ นี่เป็นคำสั่งของสำนักงานใหญ่
เฮ้ย
ใครจะจัดก็จัด แต่ฉันไม่มีทางจัดงานให้คนมันนอกอย่างมัน เพราะศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
คุณหนูรอจุกด้วยค่ะ แกจัดการงานเลี้ยงให้มันด้วยนะยายลูกหมู
แต่หนูไม่รู้เรื่องอาหารนะคะผู้จัดการ
ไม่เป็นไรคุณ ผมกินอะไรก็ได้ ง่ายๆเลย
ค่ะ ก็ได้ค่ะ
โห อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ฝีมือคุณลูกหมูเนี่ยสุดยอดเลยนะครับ
จริงเหรอคะ ไม่ได้อวยกันเล่นใช่ไหมคะเนี่ย
ผมพูดจริงๆครับ
เชิญค่ะคุณหนู
เป็นอะไรคะคุณฝน
อาหารที่ให้เตรียมมีแต่อะไรเนี่ย แกลืมไปแล้วเหรอว่าฉันต้องกินด้วยนะ
นั่นสิ เธอกล้าเอาส้มตำปลาร้ามาเสิร์ฟคุณหนูเหรอ
คือว่า
อ๋อ เป็นเพราะเธออยากกินใช่ไหม เธอถึงเอามาให้แขกกิน
แต่ก็อย่างว่าแหละนะคะ แขกบ้านนอกบ้านนอก มันคงชอบ คงอยากจะกินอาหารเหม็นเน่าพวกนี้เหมือนกัน สกปรก
ผมว่าที่สกปรกน่าจะเป็นคำพูดของพวกคุณมากกว่า ไม่ใช่อาหารหรอกครับ
นี่แกกล้าว่าคุณหนูของฉันเหรอ ยายลูกหมู สรุปส้มตำพวกนี้ใครใช้ให้แกมาเสิร์ฟมันเป็นคำสั่งของใคร
ฉันเอง ฉันเป็นคนสั่งลูกหมู ให้เตรียมอาหารพวกนี้เอง
พี่ออม
ท่านประธาน
แล้วพวกเธอมีปัญหาอะไร ฝน คุณจุ๋ม
ทำไมพี่ออมต้องสั่งอาหารพวกนี้มาด้วยล่ะคะ ฝนไม่ชอบ
จุ๋มก็ไม่ชอบค่ะ
แต่คุณปีเตอร์เขาชอบ เขาเป็นคน request อาหารพวกนี้เอง
ใช่ครับ ผมชอบมาก
พี่ออมจะไปตามใจมันทำไมคะ มันเป็นแค่ลูกค้ากระจอกกระจอกทำไมต้องให้ค่ามันด้วยคะ
เขาไม่ใช่ลูกค้ากระจอก พวกเธอรู้อะไรไหม คุณปีเตอร์ เขาเป็นคนที่จะมาซื้อหุ้นบริษัท ครึ่งต่อครึ่งกับเรา ถ้าเขาพอใจในการบริการของเธอ แต่นี่ เธอแสดงกิริยามารยาทที่ทรามใส่คุณปีเตอร์ขนาดนี้ เขาคงจะพอใจอยู่หรอก
พี่ออมฝนขอโทษ คุณปีเตอร์คะฝนขอโทษค่ะ ให้อภัยฝนนะคะ
ใช่ค่ะจุ๋มก็ขอโทษค่ะ
ไม่ครับ ผมไม่รับคำขอโทษ ความรู้สึกที่มันเสียไปแล้ว มันเอากลับคืนมาไม่ได้
ฝน เธอไปหางานที่อื่นเลยนะ เพราะที่นี่ พี่ไม่รับ
พี่ออมแต่หนูเป็นน้องพี่นะ
แต่เธอทำผิด
คุณจุ๋มช่วยฝนด้วยค่ะ
โถคุณหนู
คุณจุ๋มเขาช่วยอะไรเธอไม่ได้หรอกนะ เพราะฉัน ไล่เขาออกเหมือนกัน
ไล่ออกไล่จุ๋มออกเลยเหรอคะ
โอ้คุณจุ๋ม
ลูกหมู
ค่ะท่านประธาน
ต่อไปนี้ ฉันขอแต่งตั้งเธอ ให้เป็นผู้จัดการแทนคุณจุ๋ม
จริงเหรอคะท่านประธาน ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณลูกหมู
ส่วนพวกเธอสองคน ออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
ถ้าไม่ออก ฉันจะอายัดบัตรเครดิตเธอทุกใบ
ไม่เอาค่ะฝนไปก็ได้ค่ะ ไปสิคะคุณจุ๋มเดี๋ยวฝนเดือดร้อน
ค่ะก็ได้ค่ะและแบบนี้จุ๋มจะหางานทำที่ไหนแล้วคะคุณหนู
ไม่รู้หรอกค่ะจะถามฝนทำไม
อ้าวคุณหนู
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน